สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะทุกคน แล้ววันนี้นะคะเราก็ไปเจอคอนเทนต์ที่เราคิดมาใหม่แล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะไปทำภารกิจเผชิญหน้ากับเหล่าแก๊งหมีที่โรงละครนะคะทุกคน เออ แต่ว่าตอนนี้เราขอมาซื้ออุปกรณ์ก่อนนะคะ เอ่อ วันนี้ฉันจะซื้อเป็นกับระเบิดไปนะคะ ใช่หรือเปล่า อ่ะ ก็ซื้อไปให้หมดเลยนะคะ ตอนนี้ฉันมีเท่าไหร่เนี่ย อ่ะ ทุกคนเราก็จะมาซื้อประมาณสิบกว่าอันนะคะ อ่า นี่ค่ะ สิบกว่าอันนะ ตอนนี้ตังค์มีอยู่ สามพัน นะคะ แต่ว่าเรายังไม่ใช้กับระเบิดนะคะ แต่เราขอวาร์ปไปที่ดงยากุซ่าก่อนนะคะ แต่ก่อนวาร์ปเนี่ยมาปิดก่อนนะคะ ปิดไม่ให้เราได้แบบไปอยู่ใน ไม่ให้ยากุซ่ามันทำร้ายเรานะคะ มาค่ะ ตอนนี้ก็วาร์ปมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราเนี่ยมีอาวุธอะไรบ้างนะคะ ฉันจะไล่ไปตั้งแต่ตรงนี้ก่อนเลยนะคะ ก็จะเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นปืนระเบิดแล้วกันนะคะ เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือปืนอะไรกันแน่นะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าด้านในมีอะไรอีกบ้างนะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ย พวกปืนพวกอะไรอย่างเงี้ย อาวุธในเกมเนี่ยเขาอัปเดตไปหมดแล้วนะคะ เป็นสีชมพูฟุ้งฟิ้งแล้วเห็นไหม เนื่องจากว่าเด็กอาจจะเล่นเยอะ เอ้ย ตรงนี้มีตังค์ด้วยอ่ะ ขอตังค์หน่อย แล้วก็ลืมบอกว่าวันนี้ชุดเรานะคะ เป็นสีชมพูหวานแหววมากเลยทุกคนเห็นปะ เอ้ย ห้องนี้มีอะไรปะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ งงมาก ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะ ห้องนี้ล่ะ อ่า ห้องนี้จะมีปืนอีกแล้ว อุ๊ย น่ารักจังเลย สีแดง แล้วก็อะไรเนี่ย มีด ดาบนะคะ โอ้โห กระบองหรืออะไรก็ไม่รู้ กระบองหรืออะไรก็ไม่รู้ แต่ขอหยิบตังค์ก่อน เอาตังค์มา ฉันจะปล้นตังค์ทุกคน เพราะว่าฉันจะไปเอากับระเบิดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นปืนนะคะ อ่า ปืน นี่ แล้วก็อันนี้อีก อ่า ก็ประมาณมีหลายอาวุธอยู่นะทุกคน เออ เรามีหลายอาวุธมาก ไปค่ะทุกคน เราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็วาร์ปมาที่โรงละครแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมีน้องแมวอยู่ตรงนี้ด้วย แต่ว่าตอนนี้ฉันจะอะไรดี จะมาวางกับระเบิดก่อนนะคะ เราจะวางไปตั้งแต่ อ่า อุ้ย เอาวางไว้ตั้งแต่ตรงนี้แล้วกันนะ ทุกคนดีไหม วางกับระเบิดตรงนี้นะคะ อุ้ยกลัว หนึ่ง หนึ่งนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นเท่าไหร่ดี สอง อุ้ยกลัวเหยียบ ถ้าเหยียบขึ้นมานี่ฉันขิดเลยนะ สาม มาดูกันทุกคนว่ามันจะเป็นไหม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ อุ๊ย เจ็ดไม่เห็น แปด ประมาณสักแปดอันก็ได้นะ แปดอันนะคะ แล้วก็ เก้านะคะ เก้าเสร็จแล้วก็จะเป็นสิบอันสุดท้ายนะคะ ที่เราเสียงดัง เอ้ย ที่เราเสียงเบาเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกทุกคน เรากำลังใช้สมาธิในการเรียงระเบิดอยู่นะคะ มาทุกคนถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาล่อเจ้าน้องหมี อุ้ยเดี๋ยวนะ ฉากมันเป็นอะไร มา มาดูกันค่ะ อ่า ฉันจะนั่งอยู่ตรงนี้แล้วกัน ออกมาแล้วเป็นไง เอ้ย น่ารักจะมันจะมีมาก อ่ะ มันดูน่ารักใช่ไหม แต่มันไม่ได้น่ารักอย่างที่คิดค่ะ ฉันบอกเลยว่าพวกเธอเละแน่ พวกเธอเละแน่เจ้าหมีน้อยทั้งหลาย วันนี้ฉันจะทำภารกิจให้เธอมาทำร้ายฉันให้ได้ ฮ่าฮ่า มาดูกันทุกคนว่ามันจะเป็นให้เราไหม <laughs> ตื่นเต้นอะ ฉันให้ฉันชอบแบบทำอะไรแบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวดูนะ อุ้ยเริ่มโมโหแล้วว่ะ โมโหอะไร อีพวกหมีพวกนี้นี่โมโหอะไรฉัน ฉันมานั่งดูเฉยๆนะ ทำไมไม่ทำการแสดงต่อ ทำไมต้องมาโหฉันด้วยฮะ นางหมีพวกนี้อะไรของพวกเธอเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยววันหลังเรามาแปลภาษาไทยบ้างว่าไอหมีพวกนี้มันพูดว่าอะไรนะ เฮ้ยมันแอบหลอกด่าเราหรือเปล่าทุกคน เฮ้ยมาทำลายสักทีดิ อุ้ยโมโหแล้วว่าโมโหแล้ว เฮ้ยไม่ได้นะ อย่ามา อย่ามาดูพวกเราเล่นนะ อุ้ยตายแล้วโมโหอะไร โมโหอะไรนางหมีพวกนี้ มาสิ ฉันมา ฉันวางกับดัก ใส่พวกเธอไว้หมดแล้ว อุ้ยมาแล้วทุกคน มาเลย ฉันบินก่อน ฉันบินก่อน มานี่ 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 เดี๋ยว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  อุ้ย เออ ภาพมันอาจจะแบบติดติดขัดขัดนะทุกคน อุ้ยดูดิ เหมือนพุดดิ้งเลย แต่มันไม่ใช่พุดดิ้งนะทุกคน มันคืออีหมีพวกนี้เนี่ยมันจะทำร้ายฉันเห็นไหม เอ่อ ทำไมในโรงละครเนี่ยมันดูมืดๆยังไงไม่รู้นะ เอ้ย อีหมีตัวนั้นไม่มาสักที นี่ เอ่อ เอาปืนก่อน เอาปืนก่อน นี่แน่ ฮ่า อุ้ย เดี๋ยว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  ซูมก่อน ซูมออกก่อน มอง คือแบบมันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะ เพราะว่าตามมาสิ เฮ้ย ไม่ตามมา นี่ ทำไมแกไม่ตามฉันมาฮะ นางหมี เออ ตามมา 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 เอ้ยเอ้ย มันต่อยกันเองทุกคน เดี๋ยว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  ฉันยังไม่ทำอะไรพวกเธอเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว อย่ามาต่อยกันเองแบบนี้ อ่ะ เฮ้ย สรุป หมีต่อยกันเองค่ะทุกคน บ้าไปแล้ว เอา เดี๋ยวเดี๋ยว นางหมีพวกนี้มันต่อยกันเองอะ ฉันยังไม่ทำอะไรเธอเลย อะไรของมันวะ แล้วมันมาต่อยกันเอง อุ๊ยหมีห่มผ้าน่ารักมาก น่ารักตะมุตะมีมาก ตามฉันมา เฮ้ยคุยกับมันได้วะ คุยได้ปะ ไม่ได้ นี่ ฉันบอกให้เธอตามฉันมาไง ตามมา เว้ย มาแล้ว เอา ภาพหายซะงั้น เฮ้ย อย่า เอา ฉันบอกให้เธอ อย่ามาต่อยกันเองได้ไหมทุกคน ทำยังไงดีหมีต่อยกันเอง เราไม่ได้ตั้งใจนะ เราจะให้มันไปติดกับดักระเบิดเราอะ เราไม่ยอมตามมา แล้วคือหมีพวกนี้สลบสลายไปแล้ว เอาไงดีอะทุกคน ตอนนี้มันยังแบบไม่หยุดตีกันเองเลยอะ อ่ะไป อืม เป็นไง อ้าว ชักกระตุกใหญ่เลย สรุปนะคะทุกคน มันไม่ยอม <laughs> มันไม่ยอมไปที่กับดักระเบิดเราอะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ปล่อยมันไปเถอะ โอ๊ย ฉันจะ ฉันเครียดมากเลยค่ะ อ่ะ ปล่อยมันนะคะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ